เอาละครับอยู่ดีๆตู้ดักเข้ามาเฉยเลยโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเฮ้ยตู้เนี้ยเหมาะกับใครบ้างนะครับแต่อยากให้เข้าใจก่อนเลยว่าไอ้ตู้นี้อะนะก่อนหน้านี้มันล่อละ10โอเคไหมที่ผมเคยบอกว่า จริงๆตอนเช้าก็เพิ่งลงเองนะว่าเพชรใช้อะไรบ้างอะที่บอกว่าใช้รอบละ400อะแต่รอบนี้แม่งมาเกินรอบนี้คือเกินแบบเกินไปเยอะเลยปกติเนี่ยมันจะแบบรอบละ10อันนี้แม่งรอบละ30คือ3เท่าอะแพงกว่าเฉยเลยนะครับแต่เป็นตู้แบบนี้แหละแต่ทำไมว่าเฮ้ยทำไมมันแพงกว่าปกติก็เข้าใจได้อีกนะครับจะบอกว่าไม่เข้าใจเลยก็ไม่นะก็เข้าใจด้วยทำไมเดี๋ยวเรามาคุยกันแต่ว่าคลิปนี้หลักๆเราคุยแค่ตู้นี้เป็นหลักเลยนะและสุ่มหรือไม่สุ่มดีใครที่เหมาะในการสุ่มก่อนหน้านั้นเนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่าไอตัวละครที่เราสามารถแลกได้ครับ เนี่ยตัวไหนบ้างที่คุณจะใช้ อันนี้คุณต้องต่อกับตัวเองก่อนนะเช่นถ้าคุณจัดแบบ โซออนแกนไลน์ถ้าโซออนแกนไลน์คุณก็ต้องเอาเปรูต่อกันตามตรงแต่ถ้าหากคุณจัดแบบผมย้ำนะนี่คือถ้าจัดแบบผมนะคือเป็นโซออนแต่โลกใหม่สีน้ำเงินเนี่ยก็เอาอย่างเงี้ยไม่ต้องมีเปรูก็ได้ดังนั้นเปรูสำคัญกับใครก็ต้องดูว่า ID ของคุณเนี่ยใช้หรือไม่ นี่คือคำตอบผมให้ก่อนนะถ้าไม่ใช้ข้ามเลยผมก็ไม่ใช้ข้ามเหมือนกันเคลียร์นะโอเคอันนี้คือสีน้ำเงินนะครับต่อมาสีแดงหากใครจัดเป็นในส่วนของพารามีเซีย มันจะได้6แท็ก มันได้6แท็กครับพารามีเซียคุณเอาโซโลมันอยู่ในนั้นที่คุณจำเป็นที่จะต้องใช้เพราะว่ามันมีรุ่นชั่วร้ายด้วยเรียกว่าโซโลเป็นตัว fix เลยหรือถ้าคุณจะเล่นอย่างนี้รุ่นชั่วร้ายมันก็จะไม่ได้ใช้อันนี้จัดแบบโง่ๆเห็นป่ะเราจะไม่ได้ใช้เลยรุ่นชั่วร้ายเอาให้เห็นถึงตรงนี้ก่อนนะงั้นโซโลก็ตัดออกเช่นเดียวกันอันนี้เคลียร์นะ2ตัวแล้วนะ ต่อมาครับสีเขียว ไคโดโออันนี้คือ fix เลยอันนี้คือแน่นอนเลยไม่ว่าคุณจะจัดซับโซออนหรือจัดพารามีเซียโซโล ไคโดอยู่ทุกที่ ดังนั้นเนี่ยโคตรสำคัญไคโดผมพูดกันตามตรงก่อนนะสำคัญแบบสำคัญโคตรๆด้วยผมบอกเลยคือทุก ID จำเป็นที่จะต้องใช้อ่ะเคลียร์นะอันนี้คือในส่วนของไคโดนะยังไงก็ต้องมีดังนั้นตู้นี้ที่สำคัญที่สุดแบบห้ามพลาดเลยเนี่ยคือไคโดเอาล่ะทีนี้ถ้าไคโดเวลไม่ถึง100ผมก็จะบอกว่าคุณจะสุ่ม จนถึง100เลยก็ได้อันนี้คือคำแนะนำเลยนะส่วนฟี่ตัวนี้โอเคสำคัญไม่ได้เถียงเลยสำคัญเหมือนกันแต่ว่าทีเนี้ยมันเอาตัวอื่นมาแทนก็ได้ที่มันเป็นโล่แล้วเป็นกัปตันอะ ได้ เหมือนกันมันเลยไม่ต้องซีเรียสมากชัดเจนป่ะเพราะยังไงรุ่นชั่วร้ายสีเขียวมันก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วยกเว้นแต่ว่าคุณจะไปเกตเตอร์หรืออะไรที่ผมจัดในสมัยก่อนโอเคถ้างั้นก็จำเป็นที่จะต้องใช้ถ้าเป็นเกตเตอร์นะแต่ว่าถ้าเป็นหมัดล้วนๆคนก็ไม่ค่อยใช้กันอยู่ดีถ้าเกิดว่าตู้นี้ผมมองว่าสำคัญสุดจริงๆเนี่ยแค่ไคโด ชัดเจนนะถ้าใครจะเอาผมแนะนำว่าแค่ไคโดเท่านั้นเลยเท่านั้นด้วยอ่ะวงเล็บอีกหนึ่งทีนะส่วนถ้าคุณเอา สีน้ำเงินเป็นแกไลโซออนเปรูก็สำคัญจริงๆถ้ามีอ่ะมันสำคัญหมดแหละถ้าเวล100นะแต่ว่าทีเนี้ยเราคุยกันด้วยแบบ สายฟรีอ่ะมันจะได้หรือไม่มันจะได้ครบไหมอันนี้ยากบอกเลยว่ายากที่คุณแบบเช่นอย่างเปรูของผมอ่ะเพิ่งจะ5ดาว เพิ่งจะ5ดาวเท่านั้นเองจะให้มันไป6ดาวอ่ะจากตู้เนี้ย ยากบอกเลยว่ายากถ้าผมสุ่มจนสุดผมว่าอย่างมากก็90 95ไม่ได้ยกเว้นเนี่ยผมต้องเอาเศษตรงเนี้ย มาแลกทางเดียวเท่านั้นแบบไม่มีทางเลือก ให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะเพราะผมเคยสุ่มไปแล้วเนาะดังนั้นถ้าใครจะสุ่มคิดดีๆแล้วกันเพราะตู้นี้มันเหมาะกับซับโอเคหวังว่าน่าจะได้คำตอบนะถามผมเนี่ยผมยกมือเลยข้ามเพราะอะไรใช่ไหมเพราะว่าที่ผมมีอ่ะผมมีหมดแล้วที่มันจำเป็นอ่ะผมมีหมดแล้วอย่างอื่นไม่จำเป็นเพราะ ID ผมมีไปแล้วไงแต่ถ้าใครไม่รีบ รอสุ่ม EX เลยเดี๋ยว Legend พวกนี้มันก็ได้แต่มันยากผมบอกแล้วว่ายากเหมือนกับ ชัปเปอร์หมัดผมไม่เคยได้เลยนะไม่ได้เลยคือแบบกูเล่นมาไม่ได้เลยอ่ะมันมีติด ID มาเท่าไหนแม่งก็อยู่อย่างนั้นอ่ะปีนึงอ่ะไม่ได้เลยอ่ะถ้าตู้ธนาบตะไม่มาผมก็ไม่ได้จริงๆอ่ะเคลียร์นะดังนั้นถ้าจะเอาก็เอาตู้นี้แหละเอาละทีนี้ หวังว่าคุณจะได้คำตอบแล้วต่อไปก็คือว่าแล้วถ้าเอาอ่ะสุ่มเมื่อไหร่ผมก็จะบอกว่าไอ้บัตรดำอ่ะมันจะออกวันที่28นี้แล้วมีสิทธิ์สูงมากที่จะเป็น EX ใหม่ไม่มันเป็น EX ใหม่อยู่แล้วล่ะแต่จะเป็นใครในอีกเรื่องนึงนิกะแซทเทิลว่าไปแต่มาแน่นอนคุณค่อยไปสุ่มในตอนนั้นอีกที ชัดเจนนะแต่ผมมีวงเล็บแล้วนะตอนนี้เราไม่รู้ว่า400แต้มไหมเอ้ย800แต้มหรือไม่800แต้ม800แต้มตรงนี้ 4,000 เพชรเคลียร์นะถ้ามันมากกว่านั้นล่ะเราไม่รู้เกมมันอาจจะเล่นตุกติกกับเราก็ได้ใช่ป่ะอ่ะสมมติว่าถ้าแม่งเพิ่มจาก800เนี่ยเป็น 2,000 โอ้โห 5,000 เพชรเลยมึง หนักเลยถ้างั้นนะยากสมมุติถ้าเป็นอย่างนั้นนะยากมากที่มันจะได้อ่ะสมมุติว่าถ้าเป็นนิกะ มันจะเอาแต้มตรงนี้เป็น 1,000 ผมก็เชื่อว่ามันก็ทำได้สมมุติถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วคุณดันไปสุ่มตู้นี้ หมายความว่าคุณก็จะได้นิกายากมากครับเพราะว่ามัน 5,000 เพชรคือคุณต้องมี 5,000 เพชรเท่านั้นเนี่ยซึ่ง <laughs> มันมีไม่กี่ ID หรอก 5,000 เพชรอะส่วนใหญ่เห็นแต่ ID ดองทั้งนั้นเลยหรือแบบ ID เยอะๆสุ่ม EX ตลอดมันก็ไม่ได้ดวงดีเสมออะเห็นปะเนี่ยมันยากครับมันยากก็เลยแบบที่เหลือเนี่ยผมจะไม่การันตีว่าจะสุ่มตู้หน้าดีไหมเพราะผมไม่รู้ว่าบัตรดำอ่ะมันจะเพิ่มแต้มไหมถ้าเพิ่มก็ <laughs> คือถ้าเพิ่มอ่ะคุณก็ต้องข้ามอ่ะผมพูดตามตรงและเอา EX ดีกว่า นั่นแหละก็หวังว่าน่าจะได้คำตอบไปแล้วกันนะถ้าสุ่มเมื่อไหร่รอหลัง28คือ28ปุ๊บจะสุ่มวันแรกก็สุ่มแต่ขอย้ำอีกหนึ่งทีไปดูด้วยว่าแต้มมันเท่าไหร่ในวันนั้นนะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยววันที่28ผมจะแนะนำตรงนี้อีกหนึ่งทีกันแล้วกันเพราะสุดท้ายต้องดูที่แต้มแต่ถ้าแต้มมัน800และเพชรคุณพอ 4,000 จะสุ่มก็สุ่ม แค่นั้นเลยหวังว่าจะได้คำตอบกันไปเด้อ